อยู่กันพร้อมหน้าภาพที่รอคอยหนุ่มเมย์ในวันเกิดน้องมายู เรียกได้ว่าสำหรับครอบครัวแล้วการได้อยู่ด้วยกันนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว ที่ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่พักหลังๆไม่ค่อยจะได้เห็นกันสักเท่าไหร่ จนมีหลายๆคนเรียกร้องอยากเห็นภาพหวานๆกันบ้าง กระทั่งล่าสุดก็สมหวังแล้วจ้าพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง โดยครั้งหนึ่งนั้นมีการตั้งคำถามว่าตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาหลายปี ในอินสตาแกรมของทั้งคู่แทบไม่มีรูปคู่ด้วยกัน ซึ่งเป็นเพราะอะไรนั้น สาวเมย์ได้เปิดเผย ดูคู่เมย์ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่รักคู่อื่น เพราะบางคู่ยังหนีบุตรไปสวีท ตอนนี้มีบุตรมาเป็นอันดับหนึ่ง เราต่างคนต่างทำงานช่วยกันปั๊มตังเพื่อบุตร พี่หนุ่มเขาก็ทำงานของเขา เมย์ก็ทำงานของเมย์เลี้ยงบุตรไปกับพี่หนุ่ม เมย์แทบไม่ต้องไปนั่งดูอะไรเขามาก แค่ถามว่าเหนื่อยไหม แค่นี้เขาก็โอเคแล้วไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกค่ะ ไม่กลัวเรื่องนอกลู่นอกทางแล้วล่ะ ทำงานหนักอย่างนี้ได้หาเวลาสวีทกันบ้างไหม การที่เราอยู่ด้วยกันในทุกๆวันมันก็แฮปปี้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีอะไรพิเศษเพราะทุกวันคือวันที่พิเศษแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมาแสดงออกด้วยความหวานชื่น แต่อยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันไม่สร้างปัญหา ไม่ทำให้เขาปวดหัวไม่ชวนทะเลาะ แค่นี้ก็แฮปปี้สำหรับชีวิตครอบครัวแล้ว ไม่ต้องมาเพิ่มความหวานมากมาย แค่ทุกวันเราไม่สร้างเรื่อง ปวดหัวให้กันพอแล้ว มีวันพิเศษกันบ้างไหม ไม่ค่อยมีค่ะ วันพิเศษของเราคือวันที่เขาอยู่ได้เรากับบุตร มันคือวันพิเศษ การที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่บุตรไปกินข้าวด้วยกันคือวันพิเศษแล้ว ล่าสุดแม้จะไม่ใช่ภาพคู่สุดสวีท แต่ก็ถือเป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาผ่านสื่อในรอบระยะเวลาพักใหญ่ๆ ที่ต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียว สำหรับภาพครอบครัวกำเนิดพลอยโดยหนุ่มกรรชัย แม่เมย์ ปทิดาและน้องมายู โดยภาพนี้ถูกแชร์โดยแม่เมย์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบเจ็ดขวบของน้องมายู โดยแม่เมย์เผยแคปชั่นว่า Happy Mayu Seventh Birthday มีเพื่อนในวงการและแฟนๆแห่กดไลค์และอวยพรวันเกิดให้น้องมายูมากมาย